รายงานทุกหน่วยโปรดทราบขณะนี้มีผู้ต้องหาคดีร้ายแรงถูกจับขังไว้ในห้องสอบปากคำขอให้ทุกหน่วยยกกำลังมาเพิ่มเป็น2 เท่าขอย้ำนะ2 เท่า นี่แกกินหมดเลยใช่ไหม
ฮะหมายถึงอันไหน อันไหนกูก็กินหมดแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ซุปเปอร์แมน
นายกินใช่ไหม ใจเย็นๆนะซุปเปอร์แมน เฮ้ย นายกินมัน จนหมด ไม่เหลือ อะไรเลย
ช่างมันเถอะอย่าเสียใจไป ยังไงมันก็เอากลับคืนมาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ซุปเปอร์แมนอย่า
ฉันสงสารนายจริงๆซุปเปอร์แมน เสียดายที่นายไม่ได้กินมัน หลังจากที่ฉันกินมันนะฉันบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลย <laughs> ฉันเลยแดกเรียบ ชิ้นใหญ่รสชาติแซ่บ <laughs> แต่ไม่เป็นไร แถวนี้มีเซเว่นเยอะอยู่ ยังไงนายก็หาซื้อใหม่ได้อยู่แล้วนี่
ตายซะ อย่าเชื่อนะ
นายจะฆ่าฉันเลยเหรอ ก็แค่ปีโป้ไม่กี่ชิ้นเอง เดี๋ยวฉันจะไปซื้อใหม่ให้นายก็ได้นี่นะ